และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับและนี่คือมงกุฎประจำตำแหน่งรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2023 ครับ แขกผู้เกียรติทุกท่านครับและนี่เลยครับคือ 10 มงกุฎของ Top 10 Miss Grand Thailand 2023 ครับ
บอกเลยนะครับว่า มันเป็นความภูมิใจ ไม่รู้จะพูดคำไหนที่มากกว่าภูมิใจมากๆที่เวทีก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 เราได้ผลิตผลงานของคนรุ่นใหม่ที่ดีๆอย่างที่เห็นอยู่และขณะนี้เรากำลังเดินทางตามหาคนที่ 11 ในปี 2023 ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านที่เป็นผู้เข้าประกวดในปีนี้ครับ ขออนุญาตพูดถึงผู้เข้าประกวดในปีนี้นิดหนึ่งนะครับ บอกแล้วว่าวันนี้ม้ามืดจะมาแรง ม้าแรงยังคงแรงแบบต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นนะครับ มิสแกรนด์ของเรานะครับ เราไม่เคยมีการกำหนดทุกอย่างเป็นไปได้ ขอให้น้องๆทุกคนที่อยู่ข้างหลังทั้ง 77 คนนี้ จงดูดแสง สร้างซีน และสร้างความสำคัญให้กับตัวเองให้มากที่สุด เพราะการตัดสินของเรายังคงยืนยันว่าความยุติธรรม ความเสมอภาค และต้องการส่งเสริมทุกคนด้วยความจริงใจ
ก็ นึกถึงตัวเองปีที่แล้วค่ะ รู้สึกว่าเวลามัน ผ่านไปเร็วมากๆ แต่ว่าไม่เสียดายเลยสักวัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้ทุกวันเต็มที่จริงๆนะคะ แล้วก็ ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ Miss Grand คิดไม่ผิดที่เราเลือกครอบครัวได้ถูกนะคะ ได้เจอป๊าป๊าแล้วก็ได้เจอน้องๆทุกคนรวมถึงพี่ๆทีมงาน Miss Grand ก็ ทำให้เรารู้ว่าความเป็นมืออาชีพหลายๆอย่างเป็นยังไง ทำให้เราเติบโตขึ้นได้ประสบการณ์ได้อะไรจากตรงนี้ เพียงแค่1ปีเรารู้สึกว่า คุ้มมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ อยากจะถามน้องๆว่ามงใหม่สวยไหมคะ ขอให้น้องๆมองแล้วก็คิดไว้เสมอว่า อันนี้คือของเรา อย่างน้อยเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดไว้ก่อน นะ เพราะตอนที่ปีที่แล้วพี่ฟ้าก็คิดแบบนี้ว่า มันต้องเป็นของเรา มันต้องเป็นของเรา เราจะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ก็สู้ต่อไปค่ะ เชื่อว่าไม่ว่าใครจะ ได้มาเป็น Miss Grand Thailand 2023 นะคะ ก็ ช่วยกันผลักดันเต็มที่ค่ะ Miss Grand เราไม่ได้หยุดแค่นี้แน่นอน เชื่อว่ายังไปได้ไกลอีกค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ engfawaraha มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ผู้ที่สร้าง record มหัศจรรย์มากมาย แล้วอย่าลืมนะครับติดตามคอนเสิร์ตน้องในสหรัฐอเมริกาด้วยตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมเป็นต้นไป อยู่กันยาวๆจนถึงต้นเดือนมิถุนายน